คาดการณ์ราคา iPhone 12 ในไทย อาจเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อัปเดต ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า คาดการณ์ราคา iPhone 12 ในไทยทั้ง สี่ รุ่น หากอ้างอิงตามราคา iPhone สิบเอ็ด ในปีที่แล้ว แต่ละรุ่นของปีนี้ก็อาจจะมีราคาดังนี้ สำหรับ iPhone 12 mini ราคาเริ่มต้น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และ iPhone 12 ราคาเริ่มต้น แปดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ในขณะที่ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max เปิดราคาเท่ากับตอนเปิดตัว iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตามลำดับ อีกทั้งราคาบวกเพิ่มจากค่าเงินโดยประมาณ สามพัน บาท และลงท้ายด้วย เก้าร้อย บาท กลับมาที่ราคาในประเทศไทย หากมองว่าในสหรัฐอเมริกาเปิดราคาเท่าเดิมเหมือนในปีที่แล้ว ก็พอจะเป็นไปได้ว่าในไทยเองก็จะเปิดราคาเท่ากับในปีที่แล้ว มาดูกันว่าแต่ละรุ่นจะมีราคาเท่าไหร่ คาดการณ์ราคา iPhone 12 mini ในไทย iPhone 12 mini ความจุ หกสิบสี่ จิกะไบต์ ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ คาดการณ์ราคาในไทย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 12 mini ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท iPhone 12 mini ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สามหมื่นเก้าร้อย บาท คาดการณ์ราคา iPhone 12 ในไทย iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ จิกะไบต์ ราคา แปดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท iPhone 12 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สามหมื่นเก้าร้อย บาท iPhone 12 ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นหกร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท คาดการณ์ราคา iPhone 12 Pro ในไทย iPhone 12 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท iPhone 12 Pro ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท iPhone 12 Pro ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สี่หมื่นหกร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สี่หมื่ สามพันเก้าร้อย บาท คาดการณ์ราคา iPhone 12 Pro Max ในไทย iPhone สิบสอง Pro Max ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สี่หมื่นเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท คาดการณ์ราคาในไทย สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หลังเปิดตัว iPhone 12 รุ่นใหม่ Apple ก็ได้มีการปรับราคา iPhone เอ็กซ์ อาร์ ใหม่ดังนี้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท จากเดิม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone เอ็กซ์ อาร์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาใหม่ สองหมื่นสี่ร้อย บาท จากเดิม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สำหรับ iPhone สิบเอ็ด ก็ปรับราคาใหม่เช่นกัน ดังนี้ iPhone สิบเอ็ด ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท จากเดิม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท iPhone สิบเอ็ด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาใหม่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท จากเดิม สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบเอ็ด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาใหม่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท จากเดิม สามหมื่นเก้าร้อย บาท อย่างไรก็ตาม ราคาดังกล่าวเป็นเพียงการคาดการณ์อ้างอิงจากราคาในปีที่แล้วเท่านั้น ไม่ใช่ราคาอย่างเป็นทางการสำหรับ iPhone ในปีนี้ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับแฟนๆที่รอคอย iPhone รุ่นใหม่ โดยราคาจริงนั้นต้องรอประกาศจาก Apple ต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และข่าวต่อมากับร้านในห้างดังนำ iPhone 12 มาขายเช่นเดียวกัน เปิดราคา iPhone 12 Pro เครื่องหิ้ว MBK เริ่มที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท เผยโควิด สิบเก้า ทำให้เครื่องหายากขึ้น อัปเดต ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ เปิดขายไปแล้วกับ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ทั่วโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งการเปิดขายในรอบแรกแม้จะไม่มีประเทศไทยรวมอยู่ด้วย แต่ก็มีร้านใน MBK ห้างดังที่นำเข้ามาขายเช่นเดียวกัน ทีมงานจากเว็บไซต์ ลงพื้นที่สำรวจราคาเครื่องหิ้ว iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ว่า ปีนี้มีราคาที่สูงกว่าปีก่อนๆมาก เมื่อสอบถามไปทางพ่อค้าตู้มือถือใน MBK ได้คำตอบว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การนำเครื่องมาขายในไทยทำได้ยากขึ้นมาก สำหรับราคาที่เปิดขายนั้นจะต้องสั่งจองและวางเงินมัดจำเสียก่อน ด้วยราคาของ iPhone 12 เครื่องที่ บี เอ็ม เค มีดังนี้ iPhone 12 เริ่มที่ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน บาท iPhone 12 Pro เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่นำเข้ามา สีที่เลือก และความจุเครื่องด้วย Apple ประกาศประเทศกลุ่ม สอง ที่วางขาย iPhone 12 ในช่วงวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งยังไม่มีประเทศไทย ยังไม่แน่ใจว่าจะขายในไทยในช่วงเวลาใด รายงานโดยทีมงานจากเว็บไซต์ AirPods รุ่นที่ สาม ใหม่จะมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วน iPod Studio เลื่อนการวางขายและไม่แน่อาจจะมี HomePod ใหม่อีก แน่นอนว่าไม่แปลกที่ Apple จะเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่ในปีหน้า และรายงานที่ออกมาในวันนี้ก็ได้ให้รายละเอียดกับเรา โดยที่น่าสนใจคือรายงานระบุว่า AirPods ตัวธรรมดาจะหน้าตาคล้าย AirPods Pro รุ่นปัจจุบัน ในด้าน AirPods Pro ทาง Bloomberg ได้รายงานว่า Apple กำลังพัฒนา สอง รุ่นได้แก่ AirPods รุ่นที่ สาม และ AirPods Pro รุ่นที่ สอง ด้านการออกแบบเองสำหรับ AirPods ปกติจะมีหน้าตาคล้าย AirPods พี อาร์ พี ก็คือมีก้านที่สั้นลงและ Ear Tip หรือจุกที่เปลี่ยนได้ Apple ยังพยายามพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่ แต่รุ่นปกติเองก็จะไม่ได้มีฟีเจอร์อย่าง Noise Cancellation ในส่วนของ AirPods Pro Apple กำลังพัฒนาให้มีขนาดที่กระชับขึ้น โดยการนำก้านออกไป โดยอาจเป็นดีไซน์ทรงกลม และนำไปสวมใส่ในหูผู้ใช้คล้ายที่แบรนด์อื่นกำลังทำ ทั้งนี้ข้อมูลข้างต้นไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัด รายงานเองระบุว่าการที่จะต้องมีฟีเจอร์ Noise Cancellation หรือมีเสาอากาศไร้สายและไมโครโฟน โดยที่ AirPods Pro ต้องเล็กลงนั้นค่อนข้างท้าทาย ซึ่งอาจจะก็นำมาสู่ดีไซน์ที่ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไปตอนแรกมากนัก ในด้านของ AirPods Studio หูฟังครอบหูของ Apple ได้เปิดตัวล่าช้าลง เพราะปัญหาเกี่ยวกับตรงที่คาดหัวและการออกแบบที่มากการเปลี่ยนแปลง โดยตอนแรกจะผลิตเมื่อช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็พบปัญหาเสียก่อน โดยตอนแรกที่มีข่าวว่าจะสามารถเปลี่ยนตัวที่คาดหัวได้ ก็อาจจะทำไม่ได้แล้ว แต่ยังเปลี่ยนตัว Ear Pad ได้ และล่าสุดสำหรับ HomePod รายงานยังอ้างว่า Apple กำลังพิจารณาจะทำรุ่นที่ สาม โดยพยายามจะให้มีรุ่นที่ราคาอยู่กึ่งกลาง ระหว่าง HomePod และ HomePod mini แต่ในตัวรายงานเองไม่แน่ใจว่า Apple จะเปิดตัวสินค้าใหม่ไปเลย หรือแค่ลดราคาตัว HomePod เดิม ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac และนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ